ลุงพันธุ์ไปอาบน้ำเลย
ลุงพันธุ์ไปรับพระ บ้านนู่น บ้านป่าไม้ บ้านขัวสูง
อ๋อ นี่เห็นพระกำลังเดินมา ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่พระมาบิณฑบาต สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม นะ ตื่นมาตั้งแต่ตี 5 แล้วนะฮะ ทำงานอยู่ข้างในบ้านนะฮะ เสร็จแล้วพอ 6 โมงก็มาทำอยู่ข้างนอกนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดให้คุณผู้ชมเห็นเนาะนะ ยังไงก็ฝากชมคลิปให้ด้วยนะครับ นะ ถ้าไม่มีเวลาดูจบคลิป นะ ก็ดูให้สัก 4 นาทีเด้อนะฮะ ถ้าไม่มีเวลาดูจบคลิปก็ดูให้สัก 4 นาทีนะครับ ทำความสะอาดนะ ล้างพระพรหมก่อนนะฮะ เพราะว่ามีดินมีฝุ่นเยอะ น้ำยังไม่ได้อาบนะ เสร็จงานก่อนค่อยไปอาบน้ำ ตัวใหม่แป๊บเดียว ขาตั้งกล้องก็ลืมเอามานะคุณผู้ชมนะ ก็หาวิธีการแอบ วางไว้กับกระถางธูปนะเวลาถ่ายคลิป บางทีก็กล้องล้มนะ ดูที่คลิปอยู่ FC อาจจะอ้าวทำไมเป็นไงกล้องหงายขึ้นฟ้ามันล้ม นะครับนี่นะฮะ ที่วางขาตั้งกล้องพี่เสือนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ ทีนี้ เขามาส่งน้ำแข็งนะฮะถังน้ำแข็งมาลง ทีนี้ข่าว หยุดกล้องแป๊บหนึ่งนะไปหาผ้ามาเช็ดก่อนนะครับ นะผลมาก็จัดวางแล้วนะครับผมเหลือแต่ นะการคล้องนะพวงมาลัยนะครับก็เตรียมไว้แล้วนะอยู่ในบ้านนะเมื่อคืนนี้ก็มีการจัด นะ เชิงธูปเชิงเทียนนะบายสีใหม่นี่นะฮะ แล้วก็นะตรงข้างๆศาลตรง ข้างๆพระพรหมก็จะมี นะฮะฉัตรเงินฉัตรทองนี่นะก็ติดใหม่เมื่อคืนนี้นะเพียงแต่ว่าเมื่อคืนนี้ตอนไลฟ์สดเนี่ยมันมืดเนาะนะฮะคุณผู้ชม อาจจะมองไม่เห็นชัดนะฮะพอมาดูตอนเช้าถึงเห็นความสวยงามนะครับผม บางทีมันเช็ดไม่ออกในคราบพวกนี้นะครับมันน่าจะมีการ คืออะไรคล้ายๆเป็น โลหะมันละลายหรือเปล่าเนาะนะฮะมันโดนน้ำโดนฝนโดนอะไรเงี้ยนะครับ เจอกับฝุ่นเข้าไปนะฮะเช็ดไม่ออกนะฮะ ต้องหาวิธีอื่นมาเช็ดนะฮะแต่นี่เราก็ ให้ มันชั่วคราวไปก่อนเนาะนะฮะสวยงามแบบ ปัจจุบันทันด่วนไปก่อนนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นฉัตรเงินนะครับผม เมื่อมองมุมนี้ก็จะเห็นทั้งฉัตรเงินฉัตรทองนะฮะ นี่ก็เป็นพุ่มบายสีนะที่ประดับอยู่ทั้ง4ทิศนะฮะ คลิปนี้นะก็จะมีกล้องหงายหลังเนาะนะฮะเพราะว่า นะพี่เสือวางข้างกระถางธูปนะแล้วลมมาก็พัดล้มนะก็ ไม่ได้ตัดต่อนะครับไม่มีเวลาคุณผู้ชมนะ ยังไงก็ช่วยชมคลิปให้หน่อยนะครับผมนะครับไม่มีเวลาไลฟ์สดไม่มีเวลาตัดต่อคลิปนะฮะ ก็ชมแบบเรียวๆอย่างนี้ไปเลยนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะโอ้โหสภาพหน้านะเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมติดด่านให้ด้วยนะครับ